พาทุกท่าน มาเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากที่ นั่งในห้อง นะคะดูดวงดาวกันไป วันนี้มาอยู่ที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะแล้วก็เลยออกมาทำคอนเทนต์ส่งคำทำนายให้ท่านสำหรับเดือน มีนาคม 2567 ในปักแรก ถึงแม้ว่าดาวประจำตัวท่านชาวราศีมีนลัคนามีนจะเดินหน้านะคะตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมเป็นต้นมา แล้วก็ส่งเสริมให้ท่านหาลู่ทางทำมาหากินได้ในระดับหนึ่ง แต่ วันที่ 3 มีนาคมนี้มันมีดาวตัวหนึ่งเข้ามากระทบชิ่ง ต่อดาวราหูก็คือดาวพุธซึ่งเป็นคู่ ศัตรูกัน ถามว่าพอเป็นคู่ศัตรูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นดาวพุธมาจากคำว่าคู่ไม่ว่าคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วน แล้วดาวพุธมันหมายถึงการเซ็นสัญญาเอกสารการเจรจาหรือแม้แต่คำพูดคำจา
เมื่อเรากราบไหว้เสร็จแล้วนะครับขอเชิญขึ้นด้านบนนะครับบันไดสีฟ้าเก้าขั้นด้านหน้านี้นะครับ
หรือแม้แต
ไปขอพรอธิษฐานกั่บท้าวสักกะเทวราชกับพระอินทร์ด้านบนนะครับ
ข้อเขียน หรือแม้แต่คำว่าในเมื่อดาวพุธมันเป็นคู่ศัตรูกับดาวราหู
ท่านใดนะครับที่ต้องการขอนะครับการเงินการงานนะครับ การศึกษานะครับ หรือว่าการค้าขายนะครับ
ก็จะส่งผลให้ท่าน
เรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับในหน้าที่การงานนะครับขอให้ท่านขอสารสีขาวนะครับคือท้าวสักกะเทวราชด้านบนนะครับ
มีโอกาสหนึ่งผิดพลาดในเรื่องเอกสารสัญญา การสื่อสารอาจจะเป็นพิษเป็นภัยได้
หรือท่านใดนะครับ ต้องการขอคู่ครองนะครับ
หรือแม้แต่
ขอบุตรขอธิดานะครับโชคลาภเงินทองนะครับปลดหนี้ปลดสินนะครับ
การทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องนะคะ
ขอด้านสุขภาพนะครับขอสารสีเขียวกับพระอินทร์ด้านบนนะครับบันไดสีฟ้าเก้าขั้นด้านหน้านี้นะครับ
ในเรื่องของการ เซ็นสัญญา ใครก็ตาม นะคะใครก็ตามที่มีเรื่องของการเซ็นสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง
หนึ่งคนต่อหนึ่งคำขอนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งคำอธิษฐานนะครับ
หนึ่ง ถ้ายังไม่เซ็นขอให้ตรวจเอกสารให้ดี
แต่ให้จำคำที่เราขอพรไว้นะครับไปเก็บฝากไว้ที่พระแดงนะครับ
ถ้าไม่เข้าใจจะต้องใช้ผู้ช่วยเหลือเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่ะก็คือคนที่มีองค์ความรู้ในท่าน
เพราะพระแดงที่เราจะไปคือจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะไปฝากคำอธิษฐานขอพรไว้นะครับ
ในเรื่องที่ท่านจะเซ็นสัญญา แล้ว
ที่เราขอพรไว้ตั้งแต่ทุกจุดนะครับ
ดาวพุธ
ไม่ใช่จุดขอพรนะครับพระแดงนะครับ จุดขอพรอยู่ด้านบนนะครับ
มันมา จากคำว่าเรื่องของคู่ครองด้วยนอกจากเรื่องคู่ค้านะคะที่ต้องเซ็นเอกสารกัน
หรือนักเรียนท่านใดนะครับการเตรียมโทรศัพท์มือถือนะครับเตรียมกระเป๋าตังค์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับพระอาจารย์ก็อยู่ด้านบนครับ
มาจากในเรื่องของคู่ครองด้วย หนึ่ง ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาสื่อสารกับคู่ครองของเราไม่ว่าผัวไม่ว่าเมียหรือว่าใครที่อยู่ร่วมกันแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีทางนิตินัยเกิดขึ้นมันก็มีเรื่องของพฤตินัยเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ดูแลรักษาแล้วก็สื่อสารกันด้วยความ ไม่ประมาท นะคะด้วยความไม่ประมาท แต่ถ้ามองด้านดี ใคร ที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ หนึ่ง เป็นมือที่สามกันไหม จนกระทั่งมีเรื่องมีราว ทำให้เราต้องหม่นหมองหม่นไหมทำให้เราเกิด การนินทาใส่ร้ายหรือแม้แต่มีบัตรสนเท่ไหม นะคะหรือมีคำนินทา ใส่ร้ายป้ายสีกันไหมก็ขอให้ชาวราศีมีนลัคนามีนไม่ว่าโสดหรือไม่โสด
เรามากราบไหว้เอาบุญเอากุศลกันก่อนนะครับก่อนที่จะขอพรกับเทพพระพรหมนะครับ
<laughs> ก็ขอให้ดูแลดีๆหน่อย หรือถ้าบอกว่ามีคนมาจีบเราดูหน่อยว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังสมัยนี้มันมีเจ้าของกันเกลื่อนกลาดนะคะ1ต่อ4 1ต่อ5ไม่ว่าหญิงว่าชายคุยกันเยอะแยะไปหมดเลยก็สืบประวัติให้ดีถ้าจะตกลงปลงใจหรือ connection ติดต่อเจรจากับคำว่าคู่นะคะไม่ว่าจะเล่นชั่วครั้งชั่วคราวหรือไม่ก็จะคิดจีบกันเป็นจริงเป็นจัง ช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆเดี๋ยวการตัดสินใจนั้นจะนำมาซึ่งความไม่ดีไม่งามไม่ว่า ท่านจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะจะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ดาวพุธกับดาวราหูเป็นคู่กรณีกันในเรื่องของการหลอกลวงด้วยนะคะการหลอกลวงด้วย แล้วดาวราหูมันอาจจะเป็นโลกออนไลน์ไหมนะคะ ถ้าใครติดต่อกันทางออนไลน์อยู่ ระวังถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังถูกทรยศ อันนี้ค่ะมองในด้านลบ แต่ถ้ามองในด้านบวกมันมีอะไรเกิดขึ้นไหมมันบวกยาก <laughs> มันบวกยาก เพราะว่าที่มาที่ไปของดาวราหูมันเป็นเจ้าเรือนภพวินาศคือความเสียหายด้วย แล้วดาวพุธซึ่งเป็นดาววิถีชีวิตของคุณความเจริญเติบโตของคุณเข้ามาปะกับดาวราหูที่ชีวิตที่เรือนลัคนาของเราหรือเรือนราศีของเราเนี่ยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ยอดเขานะครับ ยิน
คุณก็คงจะหนียาก
เขาเรียกว่าลานศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเหนื่อยแล้วนั่งพักนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
นะคะคุณก็คงจะหนียากในระดับหนึ่ง
400 เมตรนะครับ
ดังนั้นในต้นเดือนมีนาคมโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่3มีนาคมเป็นต้นไปขอเตือนชาวราศีมีนลัคนามีนใช้ชีวิตช่วงนี้ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ดาวพุธมาจากเรือนภพ พันธุ คำว่าพันธุคือทรัพย์สิน คือบ้านคือช่องคือห้องคือหอด้วย นะคะในเมื่อมันจรเจอดาวคู่ศัตรูทรัพย์สินของเรามีเกณฑ์เสียหายไหมใครจะเอาไปรีไฟแนนซ์ เราอาจจะไม่ผ่านไหมหรือใครที่จะไปกู้หนี้เอาบ้านไปแลกเงินเอาบ้านไปกู้เป็นตัวเงินหรือไม่ก็เอารถนะคะเอารถเอาเรือไปกู้เป็นตัวเงิน
เดี๋ยวนะครับจะขึ้นไปขอพรกันก่อนนะครับก่อนไปพระแดงนะครับ
ก็คงจะผ่านด่านยากหน่อยนึงนะคะผ่านด่านยากหน่อยนึงเอกสารสัญญาไม่พร้อมไหมหรือก็คือการถูกโกงหักหลัง
เราไปขอความสำเร็จกันก่อนนะครับ
คนที่เป็นสื่อกลางอาจจะอยากได้โน่นอยากได้นั่นไหม
ท่านใดนะครับที่ต้องการขอนะครับการเงินการงานนะครับการศึกษานะครับหรือว่าการค้าขายนะครับ
แบงก์อาจจะอนุมัติไฟแนนซ์อาจจะอนุมัติแต่ว่าคนกลางอาจจะ
เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับในหน้าที่การงานนะครับขอให้ท่านขอสามสีขาวนะครับคือท้าวสักกะเทวราชนะครับ
อยากได้อะไรเพิ่มเติมจากเราตรงนี้ค่ะต้องระมัดระวังเป็นที่สุด แล้วก็ไปเชื่อมสัมพันธ์กับโต๊ะทำงานที่ทำงานด้วย
หรือท่านใดนะครับต้องการขอคุ้มครองนะครับ
นะคะ
ขอบุตรขอธิดานะครับโชคลาภเงินทองนะครับปลดหนี้ปลดสินนะครับ
ใช้ชีวิตหรือแม้แต่คำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังว่ามันมีการ
ขอด้านสุขภาพนะครับ ขอบ้านขอรถนะครับขอสามีผัวกับให้ดีด้านเมืองนะครับบันไดสีฟ้าเก้าขั้นด้านหน้านี้นะครับ
เสี่ยมกันให้ผิดใจกันไหมในวงงานของเราในที่ทำงานของเรา ดังนั้นถ้าบอกว่าการแก้กรรมคืออะไรช่วงนี้ก็เอาหูเอานา
ต้องการคำขอนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งคำอธิษฐานนะครับ และได้นำคำที่เราขอพรไว้นะครับไปเขียนฝากไว้ที่พระแดงนะครับ
เอาหูไปนาเอาตาไปไร่แทนนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่มันเมินเฉยซะ
ก็พระแดงที่เราจะไปคือจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะไปฝากคำอธิษฐานขอพรไว้นะครับที่เราขอพรมาแล้วจากทุกจุดนะครับ
ในฐานะที่คุณเป็นดาวเทพ ราศีมีนลัคนามีนเป็นเรือนภพ วินาศของดวงเมืองดวงโลก
ไม่ใช่จุดขอพรนะครับพระแดงนะครับ
คำว่าวินาศก็คือ
จุดขอพรที่ด้านบนนะครับ
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่เสียสละผู้ที่ปล่อยผู้ที่ปลงผู้ที่วางค่ะ
นักบุญที่ขึ้นมาใหม่ก็เชิญด้านนี้นะครับไปรับอะไรด้านนี้กันก่อนนะครับกราบไหว้บรมสารีริกธาตุกันก่อนนะครับหรือองค์เจดีย์สีทองด้านหน้านี้นะครับ
แต่มนุษย์ถูกสร้างมาให้มีรักโลภโกรธหลงเต็มไปหมดเลย ดังนั้นถ้าจะให้ปล่อยให้วางนี่ก็ค่อนข้าง จะต้องเรียนรู้กันอีกหลายชาติหลายภพแต่เราต้องทำตัวให้ตามดาว
หยิบได้เลยนะครับหยิบเผื่อกันได้นะครับ มากันกี่คนหยิบเผื่อได้เลยนะครับอยากให้ได้กราบไหว้กันทุกคนนะครับปีหนึ่งครั้งครับที่เราจะได้กราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาแห่งนี้นะครับ
นะคะเราต้องทำตัวให้ตามดาว ในฐานะที่คุณเป็นดาวเทพคุณก็ต้องทำตัว ถ้าบอกว่าเทพ มันอาจจะมองแล้วไม่ชัดเจนถ้าสมมุติว่าคุณเป็นดาวเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยค่ะในเมื่อคุณเป็นดาวเจ้าอาวาสคุณจะต้องทำตัวเป็นเจ้าอาวาสที่ซื่อสัตย์ยุติธรรมและมีคุณธรรมปกครองคนใต้อานัตให้ มีความดีงามมากกว่าที่จะใช้ตำแหน่งเจ้าอาวาสนั้นไปทำอย่างอื่นที่ไม่ดีนะคะแล้วก็ถูกบีบบังคับแล้วไง
นั่งด้านบนนะครับกล่าวคำบูชาครับได้นะครับ
ในเมื่อคุณเป็นดาวเจ้าอาวาสนะคะคุณจะไปทุศีลก็ไม่ได้คุณจะผิดบาปอะไรก็ไม่ได้กรรมก็ 5G อีกแหละสมัยนี้ค่ะคุณก็จะโดนเร็วหน่อย
เรามากราบไหว้ทำบุญทำกุศลกันก่อนนะครับ ก่อนไปขอพรกับด้านบนนะครับ
นะคะ วันนี้คิดว่า น่าจะเป็นพอจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีมีน